ครับผมนะครับตอนนี้ครับอยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่ครับ วันนี้ลูกค้าบอกรักคุณแม่กันหรือยังครับ โอ้โหนะฮะผมว่าลูกค้าไม่กล้าบอกรักคุณแม่แน่ๆครับเพราะว่าเป็นคำที่พูดยากมากๆครับกับคำว่ารักคุณแม่นั่นเองครับแต่ผมมีวิธีแนะนำครับให้ลูกค้าซื้อสินค้าแทนคำว่ารักคุณแม่นั่นเองครับนะฮะแล้วถ้าเกิดลูกค้านึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าครับให้นึกถึงร้านประเสริฐออดิโอพนมสารคามนั่นเองครับเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในพนมสารคามเครื่องใช้ไฟฟ้าศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกชนิดครับที่ร้านประเสริฐออดิโอไม่ว่าเป็นซัมซุงครับอีเล็กโทรลักครับโตชิบ้าครับฮิตาชิครับโอ้โหนะฮะมีเยอะมากมายกันเลยทีเดียวครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาลูกค้ามาดูช่วงโปรโมชั่นวันแม่ของทางร้านประเสริฐออดิโอนั่นเองครับวันนี้ผมจะพาดูลูก เครื่องใช้ไฟฟ้าของซัมซุงก่อนครับด้านหลังผมเลยครับ ตัวนี้ครับเป็นตู้เย็น2ประตูครับเป็นระบบ No Frost น้ำแข็งไม่เกาะนั่นเองครับตัวนี้อยู่ที่ 9.1 คิวครับปกติ 9,490 บาทครับเราไม่ขายช่วงเทศกาลวันแม่เราขายเพียง 8,999 บาทครับ 8,999 บาทครับโอ้โหราคาประหยัดขนาดนี้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับโปรโมชั่นดีๆกับทางร้านประเสริฐออดิโอครับหรือลูกค้ากำลังมองหา เครื่องซักผ้าอัตโนมัติครับตัวนี้ 14 กิโลซัมซุงครับเป็นระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นั่นเองครับปกติอยู่ที่ 1490 บาทครับ 1490 บาทเราไม่ขายครับช่วงโปรโมชั่นวันแม่ครับจะอยู่ที่ 9,999 บาทครับ 9,999 บาทครับลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนครับราคานี้ราคาประหยัดจริงๆครับหรือลูกค้าอยากได้2ถังครับ2ถังตัวนี้ของซัมซุงก็มีนำเสนอครับ12 กิโลครับปกติ 6,590 บาทครับเราไม่ขายครับเราขายเพียง 5,999 บาทครับ 5,999 บาทครับแค่นี้ยังไม่พอนะครับเมื่อลูกค้าซื้อสินค้ากับทางร้านประเสริฐออดิโอครับ 4,000 บาทครับลูกค้ามีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกแน่นอนครับหรือลูกค้าซื้อครบ 8,000 บาทครับลูกค้ามีลุ้นจับรางวัลกับทางร้านประเสริฐออดิโอของเราอีกแน่นอนครับหรือลูกค้าซื้อครบ 18,000 บาทครับลูกค้ามีสิทธิ์ รับรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ากับทางร้านประเสริฐออดิโออีกครับโอ้โหนะฮะลดแลกแจกแถมครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับโปรโมชั่นดีกับทางร้านประเสริฐออดิโอครับโปรโมชั่นวันแม่ครับวันนี้ถึง 15 สิงหาคม 2564 ครับร้านประเสริฐออดิโอของเราบริการทุกระดับประทับใจขอบคุณมากครับ